คือศีล 5กับกรรมบถ 10อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องปฏิบัติให้ได้ ทั้งศีล 5และกรรมบถ 10ควบกันต้องทำให้ได้ ถ้าว่าท่านทำไม่ได้แสดงว่าท่านยังเป็นเหยื่อของอบายภูมิ การเจริญกรรมฐานของท่านไม่มีผลตามสมควร ศีล 5กรรมบถ 10จะขอพูดร่วมกัน หนึ่งทางกาย เราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์ แล้วก็สองร่างกายจะไม่ลักทรัพย์จะไม่คดโกงไม่ยื้อแย่งเขาในทรัพย์สินต่างๆสามจะไม่นำร่างกายไปลักขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่น และก็สี่ จะไม่ร่างกายไปดื่มสุราและเมรัย อันนี้ไม่ขออธิบายถ้าอยากจะทราบอานิสงส์ ไปดูหนังสือแนะเจริญกรรมฐานแบบง่ายเขามีไว้แล้วราคาไม่แพง ไม่ได้โฆษณาขายหนังสือ แต่ราคาต่ำๆเล่มเล็กๆจะได้ไม่เปลืองสตังค์อานิสงส์เขาบอกไว้แล้ว ถ้าทางวาจาหนึ่งจะไม่พูดปด สองจะไม่พูดคำหยาบ สามจะไม่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเขาแตกร้าวกัน และสี่จะไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ แล้วก็ทางด้านจิตใจหนึ่ง ไม่อยากลักอยากขโมยทรัพย์สินของบุคคลใด สำหรับทางกายลงมือลัก ไม่ลงมือลักหรือลงมือไม่ลัก แล้วต่อมาทางจิตใจเนี่ยไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม จะพอใจเฉพาะสมบัติที่เราหามาได้โดยชอบธรรมเท่านั้น นี่ถ้าเป็นธรรมะนะ สอง จะไม่พยาบาทจองล้างจองผลาญใครข้อนี้แสดงว่ายังโกรธอยู่ ความโกรธยังมีแต่ความโกรธไม่ขังโกรธแล้วก็แล้วกันไปไม่จองล้างจองผลาญ ทางใจ แล้วสี่มีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนคือไม่ฝืนคำสอนของพระพุทธเจ้า รวมความว่ากรรมบถทั้ง10รายการร่วมกับศีลนี่เป็น11ข้อด้วยกัน